กับภารกิจเก็บ้น้ำยางขายที่ลานยางเช้านี้ค่ะพี่น้อง
เก็บน้ำยางแล ว
ราคาน้ำยางสดลงอีกแล้ว เหลือหกสิบสองบาทค่ะเช้านี้ค่ะพี่น้อง ได้แค่ ยี่สิบสี่โลเอง สิ้นเดือนนี้ก็ปิดหน้ายางแล้วค่ะทุกคน
เถ้าแก่เก็บน้ำยาง ได้หลาย เต็มจอกเลย วันวันนี้น้องกิน
ทะเลทะเลลุงทะเลแค่เทที่มือว่าไม่ต้องลงจากรถเลย ไม่ต้องลงจากรถเลย ที่กระฮกโชว์นะกี่ก่อนละลุงนั่น
ไม่โชว์ละโชว์ก็ศูนย์แหละ
หรือว่าฮกโชว์ก่อนละ สิบหน้าเลย มาลุงดำอ่ะ เราไปเลยโชคเลย เราเล็กอยู่ด้วยนะมาลุงดำ ต้องไปของมันนี่มาหลงน้ำมัน โอ้โหอย่างเดียวเหรอ
โว้กันนะมี
ไม่หนูว่ากันนะมี
โว้มีแน่
มีมี
มีแน่
ตามมีแน่โว้อะ วางอย่างเดียวนั้นเลยเหรอวะ